มันคือ 20 เมตร บางคนเข้าใจว่าอะไรนะ 20 หลา 20 อะไรต่างๆมีคนเข้าใจอย่างนั้นมาแล้ว มันคือ 20 ฟุต เพราะฉะนั้น 20/200 คือ 20 ฟุตทับ 200 ฟุต คราวนี้จากบรรทัดแรกที่เราได้เนี่ย บรรทัด 2 เราจะเข้าใจละ 20/100 ก็คือคนปกติเห็นบรรทัด 293 เมื่อยืนห่างป้ายไป 100 ฟุต 100 ฟุต แต่คนไข้ของเรายืนห่างป้าย 20 ฟุต ถึงจะเห็นบรรทัดเดียวกันคือ 293 อันถัดไป 20/68 เอ้ย 20/66 8754 เนี่ยเป็น 20/66 หมายความว่าคนไข้คนปกติก่อน ยืนห่างป้ายไป 66 ฟุต อ่าน 8754 ได้ แต่คนไข้เรายืนห่างป้าย 20 ฟุต สังเกตข้างบนยัง 20 เสมอเลย อันถัดไปอีก 20/50 ตรงกับ 63952 หมายความว่าอะไร หมายความว่าคนไข้คนปกติยืนห่างป้าย 50 ฟุต เขามองเขาสามารถอ่าน 63952 ได้ แต่คนไข้เราต้องยืนห่างป้าย 20 ฟุต อันถัดไป 20/40 หมายความว่าคนปกติยืนห่างป้าย 20 ฟุตไอ้ 40 ฟุต เขาอ่าน 458356 ได้ แต่ว่าคนไข้ของเราต้องห่างป้าย 20 ฟุต อันถัดไป 20/30 หมายความว่าคนปกติยืนห่างป้าย 30 ฟุต ถึงจะอ่าน 3746285 ได้ คนไข้ของเราคือต้องยืนห่างป้าย 20 ฟุต จึงจะอ่านได้เหมือนกัน แล้วก็สุดท้าย 20/20 หมายความว่าคนปกติยืนห่างป้าย 20 ฟุต จึงจะอ่าน 7264793 ได้ คนไข้ของเรายืนห่างป้าย 20 ฟุต
เหมือนกัน
ก็อ่านได้ แปลว่าคนไข้ของเราคือคนปกติ เข้าใจเนาะนั่นแหละ เราจะคุยกันเป็น VA เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อบันทึกค่าสายตา เช่นสมมุติว่าเรา test VA ตาเปล่าเขา แล้วพบว่า VA ตาเปล่าเขาได้ 20/20 เลย เราจะเขียน VA 20/20 ในวงการแว่นเราเขาก็จะเข้าใจเอาว่า อ๋อ คนคนนี้สายตาปกติ หรือเรียกว่าไม่มีปัญหาสายตา ในขณะที่กลับกันสมมุติว่า test VA ตาเปล่าแล้ว ลง VA ว่า 20/200 เราอนุมานได้เลยว่าคนคนนี้มีปัญหาสายตา กลับกันเมื่อไล่ค่าสายตาแล้วเมื่อไล่ค่าสายตาแล้วไล่จนกระทั่ง เช่นสมมุติว่าถึงลบ275ไล่ตั้งแต่ลบ25ลบ50ลบ75ลบ100ลบ125ลบ150ลบ175ลบ200ลบ225ลบ250ลบ275แล้วพบว่าณจุดที่ลบ275นั้นน่ะ ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆจนไล่ลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึง275แล้วพบว่าเขาได้ VA 20/20 นั่นคือจุดที่เราเรียกกันว่า best sphere หรือเรียกว่าค่าสายตาที่ดีที่สุดค่าสายตาดีที่สุดคือ 20/20 ส่วนอีกบรรทัดหนึ่งเนี่ยหมายความว่าอะไร 20/5 หมายความว่าคนปกติยืนห่างป้าย5ฟุต เดี๋ยวคนปกติยืนห่างป้าย5ฟุตก็อ่านเลข3 8 7 5 2 6 4ได้คนไข้ของเรายืนห่างป้ายไป20ฟุตจึงจะอ่านแล้วก็อ่าน3 8 7 5 2 6 4ได้แปลว่าอะไรแปลว่าคนไข้ของเราสายตาดีกว่าคนปกติ เพราะนั้นเราจะไม่คุยกันเรื่องบรรทัดนี้เพราะว่ามันไม่มีจริงมันไม่มีอยู่จริง สายตาประเภทนี้เอาไว้ป้องกันการจ่ายค่าเกิน หมายความว่าถ้าหากในกรณีสมมุติว่าเราวัดสายตาไปจนกระทั่งเรื่อยๆแล้วจนกระทั่งเขาอ่านได้ยันบรรทัดนี้เลยอ่ะทั้งที่ยืนห่างป้าย20ฟุตเนี่ยแปลว่าคนเราวัดค่านั้นอ่ะมันมากเกินไปแล้ว เข้าใจเนาะ ตามนี้